สวยมาก ยาวมากเพื่อนๆตัวนี้ดู <laughs> ยาวจริง โอ้โห ขูดขูดออกพอค่ะ ปอดโทษดูดอกนี้เพื่อนๆจ๋า ดูดอกนี้โอ้ยดูดอกนี้เพื่อนๆดูดอกนี้สิ สุดๆอ่ะ ใหญ่เกินหน้าเกินตาเนี่ยนะ
ดูนี่ นี่ดูซะก่อนดูซะก่อนนี่ ไปเก็บมาแล้วนะจ๊ะงามหลาย ต้องมานั่งทำคืนนี้แหละทำให้เสร็จเลยเสร็จแล้วเราก็จะต้มกันคืนนี้เลยค่ะชอบอ่ะเพื่อนๆจ้ะดูตัวนี้โอ้สวยมากเพื่อนๆจ้ะเดี๋ยวเจ๊ไปยืนทำให้เพื่อนๆดูดีกว่า <laughs> ไม่อยากทำให้ดูอะดูเพราะว่าเวลาเก็บอะเจ๊ไม่ค่อยได้แบบ ทำให้เพื่อนๆดูเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ทำจริงๆเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตหาอะไรมารองตรงนี้นิดนึงนะจ๊ะขยับถอยหลังนิดนึงจ้ะเห็ดจ๋า อ่ะ ขออนุญาตวางตรงนี้นะจ๊ะคือขยะเจ๊เองแหละเพื่อนๆ <laughs> นี่ดู เอาขยะออกน้อยๆเนี่ยเอาออกน้อยๆเลย โอ้ยเห็ดเยอะจริงๆ เอาจริงนะเพื่อนๆเห็ดเยอะจริงๆ เก็บแป๊บเดียวเองได้เยอะขนาดนี้ <laughs> เนี่ยเก็บแป๊บเดียว เก็บแป๊บเดียวจริงๆจ้ะแต่ว่าเจ๊ก็เอื่อยเฉยแฉะของเจ๊ไปนั่นแหละก็เดิน ค่อยๆเดินเนาะ <laughs> ไม่ได้รีบ ว่าไปแล้วก็ยังแบบ อย่างสวยอ่ะเพื่อนๆดู ขาวมากดูนะคะ อุ้ยอนุญาตวางก่อนนะคะ เอาตัวไหนต่ออุ้ยเอาดอกตะมุตะมินี่แหละเพื่อนๆดู สวยมาก ฝรั่งบอกโอ้โหเธอยังมีความพยายามไปอีกแล้วเนี่ยขนาดขาเจ็บอุ้ยก็คนอยากเก็บเห็ดเนาะ คือชอบเก็บเห็ดนะไม่รู้เป็นไรเพื่อนๆอยู่บ้านไม่ได้เลยนะ <laughs> บรรยากาศกำลังดีเพื่อนๆเจ๊ก็เลยแบบว่าโอ๊ย เลิกงานแล้วเจ๊แวะเข้าป่าดูสักหน่อยสิโอ๊ย นี่คือไปดูเฉยๆนะ <laughs> ไม่ได้ไปเก็บนะไปดูเฉยๆนะดูติดไม้ติดมือมา ไปดูเฉยๆแล้วเก็บติดไม้ติดมือมาเพื่อน อู้แล้วก็เห็ด ขอนสนนะเพื่อนๆ ออกมาใหญ่มากดูสวยมากๆเลยเพื่อนๆนะก็ยังไม่วายอีกนะ จะดูแห้งมากแหละ สุดยอดไปเลยค่ะเพื่อนๆสุดๆไปเลย ถ้าเกิดว่าเราแกงไว้เยอะๆนะเพื่อนๆอย่างเจ๊ไม่ค่อยมีเวลามากเนาะ เจ๊ก็โอ้ทำงานกว่าจะเลิกมาเนาะทำนู่นนี่นั่นทำงานบงงานบ้านเนาะ ไม่ค่อยมีเวลาเวลาเจ๊แกงเจ๊จะแกงเยอะเลยแล้วเจ๊ก็จะเอาไปแช่แข็งเอาไว้เนาะเวลาเอาออกมาก็ มาปรุงรสเพิ่มนิดนึงแล้วก็ใส่ ใบ แมงลักเพิ่มเติมอันนี้แค่ดอกนะเพื่อนๆสวยมากเลยที่ว่าเอามาแต่ดอกเขาอะเนาะ สวยมาก ดู สุดๆอะนางสวยมากเลยรอบเนี้ย แล้วดูทำความสะอาดง่ายมากเลย เราจะเอามาผึ่งลมไว้นิดหนึ่งอะเพื่อนๆ ถ้าเราเอาผึ่งลมไว้นิดหนึ่งอะ จะทำความสะอาดง่าย แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยค่ะจะเอา ออกเยอะออกน้อยก็แล้วแต่เนาะแต่เจ๊ก็เอาออกแบบ ค่อนข้างหนานิดนึงแหละ อุ้ยขาวจั่วเลยดู ดูดอกอุ้ย ดูปัด ออกนิดๆหน่อยๆก็ออกแล้วค่ะเพราะว่าเราเอามาผึ่งลมไว้ไงคะเขาก็รู้สึกว่าแห้งก็ ทำความสะอาดง่ายค่ะ แต่บางครั้งอะเวลาเราไปเก็บตอนช่วงเย็นนะเพื่อนๆมันไม่ค่อยดีเพราะว่า เราไม่ค่อยมีเวลา ทำความสะอาดไงคะแต่เผอิญเจ้ไม่ค่อยมีเวลาเหมือน เจ้ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะเพื่อนๆเดี๋ยวก็ไปนู่นไปนี่เสาร์อาทิตย์ก็บางครั้งก็ ต้อง ทำอะไรข้างนอกบ้านอะไรเงี้ยค่ะเยอะมากเลยค่ะ นี่สวยมากเลยเพื่อนจ๋าอยากให้เพื่อนๆมาเอาไปกินจังเลยเนาะ
ไม่เอาครับ
ฝรั่งไม่กินหรอกเพื่อนๆ <laughs> ถามไปอย่างนั้นแหละ อันนี้คืออะไรอ่ะ มันเป็นรูๆข้างบนเพื่อนจ๋าดู
Så det var med på kort. Det var med på film.
ไม่เดี๋ยวเขากระโดดไม่ อย่ามายุ่ง ไปลงไปทั้งคู่เลย อย่ามายุ่งกับฉัน โอ้โห สุดๆไปเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า บางทีเจ๊ก็จะถามฝรั่งว่าฝรั่งพาไปเก็บเห็ดมั่งสิ <laughs> ไม่มีเพื่อนไปเก็บ เจ๊ก็จะถามแต่ฝรั่งฝรั่งพาไปเก็บเห็ดหน่อย ฝรั่งบอก ชีวิตนี้ไม่ทำอะไรแล้วเหรอโอ้ยอยากเก็บเห็ดไง